สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ปอจีเนียนกับแอดมินปอคนเดิม เสียงนุ่มๆฟังสบายวัยไหนก็ฟังได้กันนะครับเพื่อนๆนะ โอ้โห สวัสดีวันนี้แอดได้รวบรวมข่าวดีแล้วก็มีอะไรบางอย่างเนี่ยให้เพื่อนๆเนี่ยไปกดลงกดไลค์ให้น้องลิซ่าไปร่วมโหวตให้น้องลิซ่ากันด้วยนะจ๊ะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าในคลิปนี้ก็มีข่าวดีๆมากมายที่เตรียมมาอัปเดต แล้วก็เตรียมความพร้อมของพวกเราในการรอฟังน้องลิซ่าเร็วๆนี้กันด้วยว่าแต่จะมีอะไรกันบ้างนั้น มารับชมกันเลยดีกว่าจ้า เริ่มจากข่าวแรกนะครับทาง Accor Arena มีการสร้าง playlist ใน Spotify แล้วก็เป็นการบอกใบ้ล่าสุดแล้วว่าน้องลิซ่าแล้วก็คนอื่นๆที่เป็นศิลปินที่เป็นเบอร์ใหญ่ๆทั่วโลกมารวมกันในเวทีนี้เนี่ยจะไปแสดงเพลงอะไรบนเวทีในรอบนี้นั่นเองนะจ๊ะ ซึ่งแน่นอนเราว่าตอนนี้น้องลิซ่าของเรานั้นอาจจะได้แสดงถึง 2 เพลงบนเวทีกันไปเลยจ้า เพราะเขานำเพลงลาลิซ่ากับเพลง Money นั้นมาอยู่ใน list นี้ หรือว่าน้องลิซ่าของเราจะไปแสดงความเป็นไทยหรือเปล่า อันนี้แอดตื่นเต้นมากๆ เพราะตอนนี้สังเกตไหมเพื่อนๆ หลังจากที่น้องลิซ่าหมดสัญญากับ YG เนี่ยจะมาไทยบ่อยขึ้น มีการเลือกใช้ในส่วนของสไตลิสต์ที่เป็นคนไทยชุดไทยอะไรเนี่ยบ่อยแบบชัดเจนแบบเห็นได้ชัดมากๆว่าน้องลิซ่าต้องการกระตุ้นแบรนด์จากประเทศไทยของเราเนี่ยให้ไปสู่สายตาคนทั่วโลกบ่อยมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นในรอบนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆจำได้อย่างแน่นอนทุกคน เพลงลาลิซาของเรามีจังหวะใส่ชุดไทยหรืออะไรแบบนี้ก็อาจจะมีการมาประยุกต์ใช้ในการแสดงครั้งนี้ด้วยหรือเปล่าก็ต้องมารอดูกันอีกทีนึงแต่ก็น่าจะเป็นสไตลิสต์จากประเทศไทยพี่แนนิสน่าจะเป็นตัวเต็งอันดับหนึ่งในตอนนี้ แล้วก็เพลง Money ก็น่าจะแบบมาฟาดฟาดสับๆในความหมายใหม่ๆที่อยู่บนเวทีครั้งนี้แน่นอนเพราะว่าอย่าลืมว่าเป็นเวทีบ้านเกิดหลังที่ 2 ของน้องลิซ่า <laughs> อันนี้แอดก็พูดไปนั่นนะจ๊ะ แต่ก็ต้องยอมรับนะว่าช่วงหลังๆน้องลิซ่าของเรานั้นไปฝรั่งเศสแบบทุกครั้งที่มีโอกาส เรียกว่ารอบนี้เนี่ยซุ่มทำงานใหม่ในปารีสเนี่ยแอดว่าหลายงานแน่ๆไม่ใช่แค่เวทีนี้แต่เป็น The Walking Dead แล้วก็ถ่ายแบบอื่นๆอีกไหม เราก็ต้องมารอลุ้นกันนะ แค่พูดก็ตื่นเต้นแล้วโว้ยโอ้ยตายละโอเคไม่เป็นไรนะจ๊ะเราใจเย็นกันก่อนแล้วนอกจากเพลงลาลิซากับเพลง Money แล้วนั้นน้องลิซ่าของเราก็ไปติดโพลของ NRJ Hit Music Calling นะจ๊ะซึ่งเท่าที่แอดไปสืบเนี่ยเป็นสถานีวิทยุเป็นเกี่ยวกับเว็บไซต์ทางดนตรีที่มีชื่อเสียงของทางฝรั่งเศสเขาเลยนะจ๊ะเขาก็จัดรวมศิลปินที่มีกระแสฝั่งหญิงนะจ๊ะเอามารวมประมาณ 4 คน ซึ่งก็ได้แก่ลาเต้แมคเครนอริซ่าโอลิเวียเรดิโกแล้วก็มีไทล่านะที่ปีนี้กระแสแรงมากๆไม่มีใครแพ้ใครนะจ๊ะเขาก็แบบว่ามาถามว่ามีใครบ้างที่คุณชอบศิลปินโซโล่เดี่ยว4คนนี้ คุณคิดว่าใครนะเป็นศิลปินที่ดีที่สุดอะไรนู่นนี่นั่น ซึ่งก็มีการเปิดให้ไปคอมเมนต์บน IG นะจ๊ะแล้วก็มีการไปกดไลค์กันนั่นเองเพื่อนๆนะเพราะฉะนั้นก็ตามไปกดไลค์ตามไปคอมเมนต์กันได้เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องลิซ่าบน IG ก็ทำได้เช่นกันนะจ๊ะตรงนี้นะอ่ะแล้วก็อีกอันนึงที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือเมื่อวานนี้นะจ๊ะหูยน้องลิซ่าของเรานั้นกลายเป็นผู้ทรงอิทธิพลบน IG ที่แซงแม่คิมคาร์ดาเชียนของเราไปเป็นที่เรียบร้อยไปอยู่ในอันดับที่ 9 แบบว่าจุกๆปัวๆปังๆระดับตัวแม่ทุกคนนะจ๊ะ ตอนนี้ก็น้องลิซ่าคือ top 10 แบบว่าขึ้นไปแต่ระดับทุกๆปีตามความแรงแล้วเขาบอกว่าปีนี้เนี่ยน้องลิซ่าจะมีร่างทองที่พวกเรารอคอยกันอยู่เพราะฉะนั้น โอ้ปีนี้ถ้าเกิดว่าจัดอันดับอีกปลายปีนี้มาดูกันว่าน้องลิซ่าจะขึ้นถึงอันดับไหนนะจ๊ะ เรียกว่าน้องเล็กมาแรงไฟแรงภายใน 2-3 ปีนี้คือพุ่งแรงไม่มีใครเกินนะจ๊ะ อ๋อ
โอ้
แล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยที่วันนี้นะ ปัจจุบันนี้นะจ๊ะ My Only Wish Britney Spears Cover ของน้องลิซ่าของเรานั้นก็แตะ 8 ล้านวิวจุกๆกันไปแล้วจ้า แค่เพลงคริสต์มาสแบบ cover ด้วยนะจ๊ะ โอ้โห จะ 10 ล้านกันแล้วแบบชิวๆ แล้วแถมยอดไลค์เนี่ย พุ่งทะยานไปถึง 920,000 กว่ากันไปเป็นที่เรียบร้อยนะ ปัจจุบันกันแล้วเด้ออ่ะก็ไปปั่นวิวกันให้เรียบร้อยนะจ๊ะ เพราะว่าการปั่นวิว My Only Wish ในรอบนี้เนี่ย มันจะเป็นการช่วยน้องลิซ่าโดยตรงเพราะเป็นช่องของน้องลิซ่าจริงๆ ใช่ไหมล่ะ เออ แล้วก็อย่าลืมปั่นมันนี่ให้ถึง1,000 ล้านด้วยละกันเนาะ เป็นการแบบช่วยๆกันปั่นทุกๆแพลตฟอร์มทุกๆช่องทางกันเลยทีเดียวนะเพื่อนๆนะ ก็สำหรับคลิปนี้มาฝากกันพอหอมปากหอมคอประมาณนี้ มีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมจะมาเจอกันอย่างแน่นอนเลยละจ้า ถ้าไม่เบื่อหน้าแอดนะ เอ้ยอย่าเพิ่งเบื่อกันเลย <laughs> บ๊ายบายเจอกันใหม่จ้า